สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมมีน BT Channel นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับผมก็บุกมาที่รีสอร์ทเบสเฮาส์นะครับ มาหาสตรีมเมอร์ครับผมพิมพ์เกมมิ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟัง
Okay.
ก่อนที่จะไปเจอตัวจริงกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งครับผมกิ้งโอเคครับ ไปเจอกัน
สวัสดีคร
ผมคัรับนี่ครับพิมพ์เกมมิ่งตัวจริงครับผม
บ
วันนี้ก็ได้คอนเทนต์ครับคิดสดๆเลยนะครับเมื่อกี้
ด้นสดใช่ไหม
ใช่สดๆเลยเล่นสดเล่นสดยังไงบ้างครับช่วงนี้
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ทำทำคลิปเรื่อยๆครับแล้วก็พอดีมันบวกกับงานนอกด้วยเนาะทำงานด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
stream ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสกันดีกว่านะครับ เพราะว่าร้อนมากเพราะเราได้แบบไป
ร้อนมาก ร้อนมากๆมันไม่ใช่เบาๆ
อันนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคใช่ใช่ร้อนร้อน
ครับผม
ครับโอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ครับมีคอนเทนต์นะครับ เราจะไปรีวิวโน้ตบุ๊กนะครับผมกำลังตั้งอยู่ นี่ นะครับ
มาดูกันนะครับผม
ได้ได้แป๊บนึง เดี๋ยวไป เปิดคอมรีวิวอะไรก่อนแป๊บนึงโน้ตบุ๊กที่เรามารีวิวกันมีชื่อรุ่นว่า ASUS
TUF Gaming
ASUS ใช่ นี่ครับ
ครับผมแล้วก็สเปคก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นแล็ปท็อปเนาะอ่าเป็นอ่า
ใช่ใช่ ครับ
ซี พี ยู Intel นะครับผม Core ไอ ห้า นะครับผมแล้วก็ แรมเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ สิบหกกิก
ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งประมวลผลเร็วมากครับผมโดย เอช เอส ดี เนาะประมาณสักรู้สึกว่า ห้าร้อย กิกอ่า
ไหน ให้ดู
ครับผมห้าร้อยจีบี
เดี๋ยวผมให้ดูด้านด้านใน มันดูได้นี่ Task Manager Protocol นี่ครับ ซี พี ยู นี่ ซี พี ยู ครับผม Wi-Fi น่าจะเป็นระดับห้าแหละครับนะครับ
นี่
นี่ครับข้อมูล เดี๋ยวข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวผมจะขึ้นเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นนะ โอเค นี่ครับ สเปคโดยรวมรับตัวเครื่องแบบมีที่ระบายความร้อนด้านหลังสองตัวใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็พัดลมอยู่ภายในตัวคือสามารถเป่าพัดลมได้แบบแบบเทอร์โบ
นี่ ใช่ แล้วก็มีมีไฟด้วยไฟอาร์
มีไฟอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ
จี บี เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ ไฟ อาร์ จี บี นะฮะ นี่
อ่า
อ่า นี่ครับ สายเกมมิ่งนะครับ ห้ามพลาดครับ เป็น Wi-Fi หก
คือต้อง
Wi-Fi หก แรงนะ
คือ
แรงมาก
แรงมากๆครับ
แล้วก็มีพัดไม่พัดลมคู่ ครับ แล้วก็มี
ใช่
เขาเรียกว่ายังไงล่ะ เป็นสเปคของลำโพงลำโพงคู่
อือฮึ
อ่าเขาเรียกว่า Audio Atmos นั่นเองนะครับ
โอเค
นี่ครับ Core ห้านะฮะ นี่ครับสายตัดต่ออะไรผมแนะนำนะครับ ตัวนี้เลย
สายตัดต่อ
งบงบประหยัดใช่ครับ
งบงบอ่าก็คือถ้าเกิดว่าสเปคประมาณนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสองจบที่
งบ
สองหมื่นหกพันนะครับผมถ้าเกิดว่าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ประมาณนี้
สองพันหกใช่ ใช่ครับ
สามารถไปดูที่ เจ ไอ บี นะครับผมสาขาใกล้บ้านก็คือ
ใช่ครับ ใช่
ลองไปดูว่าสเปคนี้ยังมีไหมครับผมลองไปดู
ครับ
ถ้าเกิดเขาถามว่าอยากได้โน้ตบุ๊กแบบไหนก็คือบอกเข้าไปว่า ASUS TUF Gaming ก็จะไปได้ชุดนี้มาเลย
ใช่ครับ
สองหมื่นหกพัน
วันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าสู่โหมดเกมครับผม ว้าว ครับ
โอเค เรามาดูกันที่ อันนี้เรามามาทดสอบที่เกม Resident Evil ที่ผมเล่นจบไปเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ มาดูกัน อ่ะ นี่คือเรามาดูการตั้งค่านะครับ ว่าสเปคมันยังไง มุมกล้องนะครับ
ใช่ใช่ มุมกล้องนี่ครับ
อ่า
อาจจะแสงสะท้อนนิดนึงนะฮะต้องขออภัย
ใช่ใช่ใช่ต้อง
ครับ
กลางวันนะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็เสียงนะครับผมภาษาอ่า
เสียง ภาษาไทยนะฮะนี่กราฟิก
ครับผมอันนี้ต้องต้องใส่หมดหมดนะ
ใช่ใช่กราฟิกนี่ครับ ระดับ
นี่ดูสิ คุณคุณมีนดูสิเห็นไหม
โอ้ โห
คือภาพคือมันมันมันถ้าเกิดว่าใช้เกินสเปคอะผมรับรองเลยว่าแหลกแน่นอนครับ
หน่วยความจำ ใช่ใช่ใช่ปรับระดับกลางได้
ใช่ระดับระดับที่มันจะอยู่ในความ
ได้อยู่ ถ้าเกมนี้เล่นได้เกมอื่นก็เล่นได้ครับ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นแบบ ไฟเอ็ม อะไรเล่นได้หมด
ถูกต้อง FiveM อะไรเล่นได้หมด
ใช่ครับ
แต่ว่าบางเกมอะเราต้องดูด้วยนะว่าสเปคผมอะเขาให้มาแค่ห้าร้อยไง
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันภายในเกมเบื้องต้นนะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมเล่นเริ่มต้นให้ใหม่เลย
ใช่ใช่
อ่ะปกติ
โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นก่อน
ใช่ใช่ครับ
นี่
นี่มาแล้วภาพวิดีโอ ดูเสียงครับ แบบชัดมาก
การแพร่ระบาดครั้งนี้เร็วมากกว่าโรคใดๆในประวัติศาสตร์
โอเค
เดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าลื่นหรือไม่ลื่น
นี่ครับกำลังเข้าอยู่
ปิด
นะครับ อาจจะแสงสะท้อนนิดนึงนะฮะ เราแบบ รีวิวตามธรรมชาติครับผม นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทครับผม นี่สามารถเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดนะครับผม นี่ ครับผม สามารถมาพักก็ได้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่
หลงหลงหลง
มาเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมกันเลย เมื่อกี้ก็ได้
เดินเดินผิด
ดูการตั้งค่านะครับผม ของเกมกันไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดเล่น นะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องนิดนึงนะฮะ <laughs> เราสามารถข้ามได้อะไรแบบนี้เราสามารถเพิ่มภาษา มันมีหลายภาษาเลย ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
แต่ว่าต้องใส่หมดนะ
นี่ ใช่ต้องใส่หมด
แต่ว่าผมก็ก็ทิ้งไว้ให้แล้ว แต่เวลาลงจะลงอะ
มันมีระบบออนไลน์ไหมออนไลน์
ฮะ
ออนไลน์เล่นกับเพื่อนไม่มีนะ
ออนไลน์ไม่มีครับอันนี้แบบ
โอเค
single player เลย
ใช่ใช่ single player ครับ
นางเอกกลายเป็นซอมบี้
ใช่ ก็คุ้มค่านะครับสองหมื่นเนี่ยสามารถอัพอัพได้เยอะแล้วก็ถ้าถ้าจะเพิ่มอีกสองสามพันจะมีรุ่นดีกว่านี้ก็มีอยู่
ถ้าถ้าสำหรับผมคิดว่าถ้าเกิดเพิ่มนะผมผมคิดว่าคุณซื้อสามหมื่น up ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
สามหมื่น up นี่แค่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ
คือมีครบทุกอย่าง
ครับ
ก็คือเบื้องต้นก็คือเขาจะแถมมาให้เนี่ยเมาส์แผ่นอ่าแผ่นรองเมาส์อ่า
ใช่
แล้วก็เนี่ยไฟ อาร์ จี บี
ครับ
อันเนี้ยถ้าเกิดกลางคืนสวยมาก
ใช่ใช่
อ่า
โอเคครับตอนนี้ก็เข้าสู่ฉากมันๆกันแล้วนะฮะระดับ frame rate ผมเดาว่าอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าสิบใช่ไหม frame rate
ประมาณนั้น
ใช่ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวถ้าเป็นระดับ top ก็นู่นแหละร้อยกว่าก็มี
อื้อหือเตะเป็นฟุตบอลเลย
บางรุ่น ใช่ใช่ ดูเสียงครับ ใช่
อื้อหือเกือบเกือบ
ใครแบบแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ไม่อะไรก็สามารถต่อแยกอะไรได้หมด
ได้หมดเลย
ใช่ครับ นี่นะฮะ เสียงเพราะมากครับผู้หญิง
น่ารักสุดๆโอ้ยโอ้ยเฉียวหัวไปนิดเดียว
ใช่ใช่ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับสม ระดับบอสมาแล้วบอส
บอสใหญ่มาตั้งแต่เริ่มจากเกมเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วคุณคิดดูนั้นมันตามรังควานในต้นเกมอะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่แบบปะทะกันจังจาดีกว่านะโอเคผมตัดไปอีกฉากหนึ่งนะฮะให้พิมพ์
ไม่เสียงมัน
พิมพ์เกมมิ่งเล่นไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปเป็น insert เปิด insert กันดีกว่า insert สวยๆนะฮะจาก เกมนะครับผมเล่นเลยครับผม กดไลค์ด้วยครับผม สรุปเครื่องนี้ครับผมใช้มากี่เดือนแล้วนะฮะ
ก็ประมาณสามเดือนนะครับผมก็โดยรวมเนี่ยถามว่ามันมันติดปัญหาอะไรบ้างไหมก็มันก็มีบ้างครับแต่ว่าตามโดยรวมเนาะตามสเปคคือถ้าเราใช้พื้นที่เกมมากหรือว่าเราใช้พื้นที่ข้อมูลมากมันก็จะหมดเร็วแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยคือให้ทุกคนเนี่ยอพอใช้ข้อมูลเสร็จถึงว่าคุณตัดต่อคุณลงข้อมูลเสร็จแล้วคุณก็ลบออกได้เลยไม่ต้องกักนะ
ใช่ครับ
Okay.
ครับผม
ใช่ครับ
เราเราเรา backup ไว้แล้วถ้าเกิดว่าคุณ backup บนไดรฟ์คุณก็ไม่ต้องกังวลตรงนี้
ใช่
นะครับผม
แล้วส่วนที่เล่นเกมเป็นยังไงบ้างครับประสิทธิภาพ
โหบอกเลยครับว่าลื่นมากๆลื่นลื่นจนแบบผมนี่เกือบหัวแตก
ใช่ครับผมยกนิ้วให้เลยเครื่องนี้นะฮะ สามารถอัพได้เพิ่มได้อีกนะครับ
ใช
ก็สรุป่เครื่องนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊คเกมมิ่งนะครับสายตัดต่อก็สามารถเอาไปตัดต่องานกันได้ครับสายเรียนสายแบบ
แป๊บเดียว
บล็อกเกอร์การเขียนเว็บการตัดต่อการตัดต่อภาพอะไรแบบนี้ได้หมดนะครับของ ASUS
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบสายเขียนเว็บสายเขียนโค้ดอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเพิ่มไปอีกสักนิดนึงเพื่อให้สเปคมันแรงขึ้นแล้วก็เพื่อให้ความจุของของเครื่องเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
มากขึ้น
ใช่
นะครับผม
ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้มาแบบบุกมาเจอสตรีมเมอร์ครับผมกับพิมพ์
เกมมิ่งครับผม
ครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมไม่งั้นพลาดคลิปนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
บ๊ายบาย
วิลเลยวิลเลยวิลเลย I love you ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม